จอยภรรยาหลวงบุกงานแต่งสามีครบรอบ1 ปีแล้ว ยังจำกันได้ไหม กับเหตุการณ์สะเทือนโลกโซเชียล กรณีเมียหลวงบุกตบสามีกลางงานแต่ง พร้อมถือทะเบียนสมรสเข้าไปตบสามี ที่กำลังทำพิธีแต่งงานกับสาวอีกคน เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ และถูกพูดถึงในโลกโซเชียลในวงกว้าง ซึ่งเมียหลวงคนนั้นก็คือ นางนิภาพันธ์หมู่แก้ว หรือคุณจอยอายุ 33 ปี หรือจอย เมียหลวงบุกงานแต่ง เมียหลวงที่บุกไปไลฟ์สดถือทะเบียนสมรสนั่นเอง จนต่อมามีคลินิกชื่อดัง ก็ประกาศขอทำสวยให้ จนตอนนี้เธอนั้นสวยชีวิตพลิกกลายเป็นคนละคนเลย ล่าสุดคุณจอยเมียหลวงบุกงานแต่งก็ได้โพสต์รูปอีกครั้ง เป็นรูปของตัวเธอใส่ชุดข้าราชการเต็มยศ โดยมีแคปชั่นว่าวันแรกของการเป็นข้าราชการ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม และวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พบว่าคุณจอยได้แชร์ความทรงจำครบรอบ1 ปี ที่สามีของเธอไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคน เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำที่ไม่น่าจดจำ แต่คุณจอยก็ผ่านมันมาได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ